เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผม วันนี้จะพูดถึงเรื่อง arbitrage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งวัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับผมมันก็มีคนคนหนึ่งนะครับผมก็เหมือนกับไอตัวไอเป้นั่นแหละครับผม ที่ทำออกมานะครับผมที่ตอนนี้หนีก็ไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะเดี๋ยวสักพักก็คงโดนจับแหละครับผมไม่ไม่รอดหรอกนะ อืมถึงรอดก็อยู่ไม่มีความสุขหรอกครับ ก็ไอเวนนี่นะครับผมมันก็ทำรูปแบบ arbitrage ที่บอกคนอื่นว่าเฮ้ยคุณมาลงทุนกับเราสิเอาเงินมาฝากคุณจะได้รับหนึ่ง อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับผมจาก arbitrage ซึ่ง arbitrage มันคือการเก็งกำไรนะครับผมซื้อจากเจ้าหนึ่งไปขายเจ้าหนึ่งที่ราคาส่วนต่างเกิดขึ้นนะครับผม แต่ผมบอกตรงนี้นะครับผมถ้าถ้า คุณมีบอทนะครับผมที่บอกอย่างนั้นจริงๆนะครับผมเปิดธนาคารจบครับผมรวยอยู่แล้วไม่ต้องทำหาอะไรเลยนะครับผมนั่นหมายความว่าสิ่งที่มันทำสิ่งที่มันพูดนะครับผมมันคือความส้นตีนระยำตำบอลนะครับผมตัวมันนะครับผมที่พยายามหลอกลวงคุณนะ เอาง่ายๆนะครับผมบอทนี้มันมีชื่อว่าบอท arbitrage นะครับผมแล้วก็มีตัวเลขสามตัวนะครับผมก็ลองไปหาดูเองครับผมใน YouTube มีครับผมยังยังเสอะกล้ามาลงด้วยนะครับผม จะบอกว่าเลวเลวก็ดูจะ ดูจะน้อยไปนะครับผมอาจจะบอกว่า อืมเอาเป็นคนระยำตำบอลแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละนะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมพอ รับมีอาจารย์พริยะนะครับผมกับ ทางอดีตวงเคเซนโดนะครับผมได้พูดถึงนะครับผมในส่วนของ Custody Address นะครับผมกับตัว Address ที่มีการถอนออกตลอดเวลานะครับผมแล้วก็มีตัว Owner นะครับผมที่ confirm ในการซื้อขายนะครับผมนะแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะครับผมว่าแม่งโคตรระยำเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้าไปนะครับผมแล้วก็อยู่ในวังวนแห่งความชิบหายนี้นะครับผมก็อย่าพาเพื่อนคุณญาติคุณพี่น้องคุณพาไปชิบหายด้วยนะครับผมถ้าตัวคุณได้เห็นคลิปนี้นะครับผมแล้วก็รู้ว่าคุณอยู่ในวังวนนั้นแล้วเนี่ย เดินไปสถานีตำรวจและแจ้งความซะนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับผมแล้วก็พยายามจะได้เงินกลับคืนมานะครับผมแน่นอนนะครับผมถ้ามันพูดว่าจะเอาเงินคืนคุณนะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือแจ้งความลงบันทึกประจำวันลงบันทึกมันไม่พอนะฮะแจ้งความให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นคุณก็ไม่ได้เงินกลับมาแน่นอนนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผม สรุปนะครับให้ฟังนะ arbitrage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมทำได้ครับผม แต่คุ้มไหมคำตอบคือไม่คุ้มนะครับผม arbitrage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางคุ้มนะครับเขาเสียค่า fee ไปนะครับผมเสียนู่นเสียนี่ไปนะครับผมเสียค่าโอนย้ายนะครับแค่นี้ก็ไม่คุ้มแล้วนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมอยู่ในความเป็นจริงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกที่โชว์เทรดอดรวยนะครับผมก็อย่าไปเชื่ออะไรแม่งมากนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการที่ ไปซื้อเงินมากองกองไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะนะครับผมทำได้หมดแล้วครับผมแล้วก็เช่ารถนะครับผมไปอยู่บน เครื่องบินนะครับผมก็ทำได้นะฮะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกคน เข้าใจตรงส่วนนี้ให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็พยายามบอกต่อญาติพี่น้องของคุณด้วยนะครับผมสรุปสุดท้ายนะครับ arbitrage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นบอทนั้นมีจริงไหมบอท arbitrage มีนะครับผมในส่วนของ Pionex ก็มีนะครับแล้วก็หลายๆ exchange ที่เป็น exchange ใหญ่มีนะครับผมแต่ถ้าเป็นโปรโตคอลหรือเว็บไซต์เล็กๆอย่าไปยุ่งกับมันนะผมยิ่งถ้าเป็นคนไทยทำยิ่งอย่าไปยุ่งนะผมเพราะว่าความสามารถเราไม่ได้มีความสามารถถึงขนาดที่จะทำบอทขึ้นมาเพื่อที่จะไปแข่งกับระดับ exchange โลกได้นะเอาแค่นี้ง่ายๆครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะ เราไม่โง่นะครับแต่เราโลภจนเกินไปนะ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ